จอมมารใกล้ตายโคตรหล่อโคตรเท่เลเวล 999,999 ตอนที่ 339
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ยูฮูยาฮู
หลังจากที่พูดจบลู่จูได้สะบัดแขนเสื้อของตัวเองก่อนที่จะออกจากถ้ำแห่งเงาสะท้อนไป ส่วนหยูซ่างหลงที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็อยู่ในอาการตกตะลึงยืนตัวแข็งแทบจะทำอะไรไม่ได้ และในตอนนั้นเองดาบยืนยาวก็ได้สั่นตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้านั้นเคยพูดเอาไว้แล้วแท้ๆว่าจะใช้ชีวิตอยู่อย่างสันโดษหลังจากที่ได้ต่อสู้กับศิษย์พี่ใหญ่ แล้วทำไมกัน ทำไมข้าถึงต้องถูกบังคับให้ทำเรื่องที่ยากแบบนี้ด้วย อายุขัยที่เหลืออยู่ของข้าไม่ใช่เรื่องสำคัญ หลังจากที่ข้าตายจากโลกนี้ไปแล้ว ข้าจะฝังเจ้าไปพร้อมกับข้าด้วย ทุกคนขอรับตรงนี้เผื่อใครงงว่าหยูซ่างหลงมันพูดอะไรมันหมายความว่ายังไง มันพูดกับดาบของมันนะขอรับ หยูซ่างหลงนั้นคิดจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาใช้ชีวิตแบบสันโดษ แต่ว่าดาบยืนยาวหลังจากที่ได้ยินคำพูดของลู่โจมันสั่นสู้มันต้องการให้หยูซ่างหลงฮึดสู้ด้วยขอรับ มันต้องการให้หยูซ่างหลงฝ่าฟันจนไปถึงดอกบัวเก้ากลีบจะได้มีชีวิตอมตะด้วยกันหยูซ่างหลงก็เลยพูดกับดาบถ้าหากว่าเขาเกิดต้องตายเร็วๆเขาก็จะตายไปพร้อมกับดาบฝังไปด้วยกันเลยขอรับ ฮ่าถ้าอย่างนั้นข้าจะไปนั่งสมาธิ ในตอนนี้ไม่จำเป็นจะต้องพยายามทำลายผนึกมนตรานี่อีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้น3 วันต่อมา แควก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  ท่านอัครมเหสีท่านไม่จำเป็นจะต้องเป็นกังวลไปหรอกนะ ข้านั้นเคยติดต่อกับท่านปรมาจารย์ของศาลาจินถิงซานมาก่อนหน้านี้แล้วเขาไม่ใช่พวกคนชั่วไร้เหตุผล ยิ่งไปกว่านั้นองค์หญิงเจ้าเย่ก็ยังเป็นลูกศิษย์ของเขา ถ้าหากท่านปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซานเป็นพวกชั่วร้ายอย่างที่ทุกคนร่ำลือกันจริงๆ องค์หญิงเจ้าเย่คงจะไม่คิดกลับไปที่ศาลาจินถิงซานเป็นแน่ ข้าช่างรู้สึกโล่งใจจริงๆที่ได้ยินเจ้าพูดเช่นนั้น ท่านอัครมเหสีถึงยังไงซะจอมมารที่ชั่วช้ายังไงมันก็เป็นจอมมารที่ชั่วช้าวันยันค่ำ พวกเราควรระวังการเดินทางครั้งนี้เอาไว้จะดีกว่า เจียงเหลียง เจียงเหลียง เจ้าน่าทำงานคอยติดตามแต่องค์รัชทายาทมานานกว่าหลายปี ในใต้หล้าแห่งนี้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากนักที่เจ้ายังไม่รู้ ขันทีลี ถ้าหากท่านไม่ถือสา ก็ช่วยบอกเรื่องราวต่างๆให้ข้าได้รู้ด้วยเถอะ ในระหว่างการต่อสู้ที่แท่นประลองดอกบัว ในตอนนั้นท่านปรมาจารย์แห่งศาลาจินติงซาน เขาได้ต่อสู้กับกองกำลังที่ชั่วร้าย เพื่อที่จะช่วยผู้ฝึกยุทธจำนวนมากที่อยู่ที่นั่น เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ได้ถูกพูดถึงและแพร่สะพัดกันอย่างกว้างขวางในโลกฝึกยุทธมาอย่างเนิ่นนานแล้ว แล้วก็ยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากลูกศิษย์คนแรกอย่างท่านหยูเจิ้งไห่ชื่อของสาวกคนอื่นๆก็ได้ถูกลบหายไปจากบัญชีดำจนหมดแล้วอีกด้วย
ข้าหวังว่าเรื่องที่ท่านพูดมามันจะเป็นความจริงนะ
ข้ารู้ว่าเจ้านั้นเป็นคนที่มีพลังวรยุทธ์สุดจะลึกล้ำ ในตอนที่พวกเราไปถึงศาลาจินติงซาน เจ้าอย่าได้คิดจะทำอะไรบุ่มบ่ามเชียวล่ะ ถ้าหากเจ้าเผลอทำอะไรแบบนั้นจริงๆแล้วก็ แม้แต่ข้าหรือองค์อัครมเหสี พวกเราก็คงไม่อาจที่จะช่วยเหลือเจ้าได้
ขันทีลีท่านคิดมากเกินไปแล้ว ภารกิจของข้ามีเพียงการคุ้มครองความปลอดภัยขององค์อัครมเหสีเท่านั้น
ถือว่าข้าเตือนเจ้าแล้วนะ เจียงเหลียง
ขอรับท่านองค์อัครมเหสี
ข้าได้ยินมาว่าเจ้านั้นเป็นคนที่มีพลังวรยุทธ์สุดแสนจะลึกล้ำ
นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือที่คนทั่วไปพูดก็เท่านั้นแหละขอรับ
เจ้าคิดว่าพลังวรยุทธ์ของขันทีลีเป็นยังไงบ้างล่ะ
เรื่องนั้น ถ้าหากพวกเราต่อสู้กันอย่างเต็มกำลัง ข้าก็คงจะสู้กับขันทีหลีไม่ได้ แต่ถ้าหากพวกเราสู้กันด้วยวิธีอื่น ข้าคิดว่าข้ามีโอกาสที่จะต่อสู้กับขันทีหลีได้
ท่านอัครมเหสี ท่านอาจจะยังไม่ทราบเรื่องนี้ เจียงเหลียงผู้คุ้มกันท่านน่ะเขาเคยลอบไปที่เมืองหลงเปยก่อนที่จะลอบสังหารราชวงศ์ทั้งหมดรวมไปถึงองค์ราชาอีกด้วย เขาทำเรื่องเหล่านั้นเพียงลำพังนั่นคือความสำเร็จที่ไม่มีใครเคยสามารถทำได้มาก่อน เจียงเหลียงนั้นถือเป็นนักฆ่ายอดฝีมือถ้าหากว่าเขาหมายตาใครแล้วคนผู้นั้นก็ยากที่จะรอดพ้นเงื้อมือของเขาไปได้ <laughs> ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็นับว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์อันล้ำค่าในดินแดนหยางอันยิ่งใหญ่ของพวกเราแล้วล่ะ ข้าหวังว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อได้รับใช้พระราชสำนักก็แล้วกันนะ
ทั้งกายและใจของข้าได้มอบให้กับทางพระราชสำนักไปเรียบร้อยแล้วขอรับ
ขันทีลีรับใช้ข้ามานานหลายปีแล้ว ข้าเชื่อมั่นในการตัดสินใจและวิจารณญาณของเขามาก เจ้าเองก็ควรที่จะฟังคำแนะนำของเขาด้วยเช่นกัน
ทราบแล้วขอรับท่านอัครมเหสี ท่านองค์อัครมเหสี ถึงเวลาที่ท่านจะต้องไปทานข้าวและก็กินยาแล้วพะยะค่ะ
นี่ ผู้คุ้มกันเจียง มานี่ มานี่
เอ๊ะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมท่านขันทีลีถึงต้องทำอะไรลับๆล่อๆแบบนี้ด้วย
ผู้คุ้มกันเจียงเหลียง ข้านั้นมีอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกกับเจ้าอย่างจริงใจ
ขันทีลี ท่านพูดมาได้เลยเถอะ
ผู้พิทักษ์เจียง เจ้าได้รับภารกิจอะไรมาจากองค์รัชทายาทกันแน่
เอ๊ะ ขันทีลี ทำไมท่านถึงพูดแบบนั้นกันล่ะ
เจ้าน่ามีทักษะที่ยอดเยี่ยมในการลอบสังหาร ถ้าหากองค์รัชทายาทต้องการจะปกป้ององค์อัครมเหสีจริงๆ เหตุใดเขาถึงต้องส่งเจ้าที่เป็นมือสังหารมาทำหน้าที่เช่นนี้กันด้วย เจ้ารู้หรือไม่ ทำไมองค์จักรพรรดิถึงมั่นใจ และไม่ได้ทรงกังวลอะไรเลยสักนิด และยอมให้องค์อัครมเหสีเดินทางไปที่ศาลาจินถิงซานแบบนี้
อันที่จริงแล้วข้าเองก็สงสัยเรื่องนี้เช่นกัน องค์อัครมเหสีนั้นเขาถือเป็นบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งและเป็นคนที่น่าเคารพนับถือของคนทั่วทั้งแผ่นดิน แต่ว่าตอนนี้ท่านกำลังจะเดินทางไปยังศาลาจินถิงซาน สถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลก ข้าเองนั้นรู้สึกประหลาดใจและก็สงสัยมากเช่นกัน เพราะอะไรกัน องค์จักรพรรดิถึงไม่ขัดขวางอะไรเลยแม้แต่น้อย
นั่นก็เพราะว่า ท่านจีเทียนเต้า ท่านปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซาน เขานั้นเป็นสหายขององค์จักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้วยังไงล่ะ
ฮะ ว่าอะไรนะ ข้าไม่ได้คาดคิดเลยสักนิดว่าปรมาจารย์จอมวายร้ายที่ผู้คนทั้งโลกต่างก็เกลียดชังจะมีความสัมพันธ์เช่นนี้กับท่านจักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วทำไมศาลาจินถิงซานถึงได้เป็นศัตรูกับเราราชวงศ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากันล่ะ
ดูเหมือนว่าเจ้ากำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่นะ
ข้าเข้าใจอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ
ศาลาเจนถิงซานไม่เคยถูกนับว่าเป็นศัตรูของเหล่าราชวงศ์ คนที่สร้างความขัดแย้งทั้งหมดขึ้นมา นั่นก็คือลูกศิษย์คนที่7อย่างซืออู่หยา และลูกศิษย์คนแรกของศาลาจินถิงซานอย่างหยูเติ้งไห่ต่างหาก
นี่มันเรื่องอะไรกัน ตอนนี้ข้าสับสนไปหมดแล้ว ขันทีลี ข้าอยากให้ท่านพูดกับข้าอย่างตรงไปตรงมาจะดีกว่านะ ข้านั้นเป็นเพียงแค่นักฆ่าผู้เหี้ยมโหด ข้าไม่ได้มีมันสมองที่ได้รับการฝึกฝนมาเพื่อวิเคราะห์เรื่องอย่างที่ท่านพูดหรอก
มันก็เหมือนกับสิ่งที่ข้าได้พูดไปก่อนหน้านี้ ข้าแนะนำให้เจ้าชั่งใจดีๆก่อนที่จะคิดทำอะไรที่ศาลาจินถิงซาน ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วก็ แม้แต่องค์รัชทายาทก็ยังไม่อาจที่จะช่วยอะไรเจ้าได้ ไม่ต้องพูดถึงข้าและองค์อัครมเหสี พวกเราทั้งสองคนไม่สามารถช่วยได้แน่ๆอยู่แล้ว เพื่อชีวิตของตัวเจ้าเอง เจ้าควรจะชั่งใจให้ดีถึงข้อดีและข้อเสียซะ
ตำหนักทางทิศตะวันออกของศาลาจินถิงซาน
ท่านปรมาจารย์ หนังสือที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตและการใช้ชีวิตที่ยืนยาว ทั้งหมดมันอยู่ที่นี่หมดแล้วเจ้าค่ะ
เข้าใจแล้ว
ท่านอาจารย์ มีเรือเหาะลอยฟ้าจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มาที่นี่เจ้าค่ะ ตอนนี้ศิษย์พี่ห้าเองก็ไปทักทายพวกเขาอยู่ก่อนแล้ว เอ๊ะ นี่ท่านอาจารย์กำลังอ่านหนังสืออยู่อย่างนั้นเหรอเจ้าค่ะ
หยวนเอ๋อ
เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์
เจ้าจงไปจับตาดูที่ถ้ำแห่งเงาสะท้อนเอาไว้ ถ้าหากมีเรื่องอะไรผิดปกติเกิดขึ้นรีบมารายงานข้าทันที
ได้เลยเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ เอ๊ะ ทำไมศิษย์น้องก้าวถึงได้รีบร้อนขนาดนั้นกันล่ะนั่น
ผู้คนที่อยู่ในดินแดนของเหล่าชนชั้นสูง พวกเขาทั้งหมดล้วนแล้วแต่มีอายุขัยที่สั้น เพราะแบบนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะฝึกฝนวรยุทธ์เพื่อยืดอายุขัยของตัวเองให้ยืนยาว อายุยืนยาวที่สุดของเหล่าชนชั้นสูงจะมีอายุขัยยืนยาวอยู่ที่500 ปี ถ้าจะพูดอีกในหนึ่ง ถึงแม้ว่าหยูซ่างหลงจะมีดาบยืนยาวอยู่กับตัว เขาก็จะมีอายุขัยเพียงแค่ครึ่งเดียว ถ้าเทียบกับผู้ฝึกยุทธทั่วไปอย่างนั้นสินะ
ท่านอาจารย์ขอรับ ผู้มาเยือนจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดรออยู่ที่ห้องโถงใหญ่แล้วขอรับ
เข้าใจแล้ว ภายในห้องโถงใหญ่
นั่งลงสิ เมื่อองค์อัครมเหสีมองไปที่ลู่โจ คิ้วของนางก็ขยับเล็กน้อย ดวงตาที่อ่อนล้าของนางในตอนนี้มันเปล่งประกาย มันเหมือนกับว่านางได้พบกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ท่านผู้อาวุโส ท่านช่างดูเหมือนกับสหายเก่าของข้าที่ข้าเคยรู้จักจริงๆ